<coughs> feel แม่งมา feel แม่งมา feel แม่งได้
Chan on the beat.
เปิดเจอ beat นี้แล้ว feel แม่งขึ้นเลย <coughs> มึงอะควยอะไรแล้วมึงก็ถามว่าใครรวยมึงไม่ต้องงงงวยแล้วมึงก็บอกกูกำกวงแล้วมึงอะมีควยอะไรมึงก็บอกกูมาดิไอสัตว์มึงทำเป็นงงงวงแล้วมึงก็กำกวงกว่ากูอีกไอสัตว์มึงไม่ต้องคิดอะไรมากแค่มึงฟัง flow กูไหลแล้วกูก็ flip แบบพี่นาคแม่มากพ่อมากอะไรของมึงก็มาเหอะไอสัตว์มึงอย่าบอกว่ากูไม่เตือนเพราะกูนั้นแม่งโคตรสดเตอะไอสัตว์มึงบอกว่ากูจดดิไอสัตว์มึงบอกว่ากูจดดิกูไม่เคยคิดจะจดอยู่แล้วไอสัตว์กูเกิดมากูก็สดกูสดแม่งมาตลอดเพราะกูไม่เคยคิดที่จะจดเพราะกูจดแล้วไม่ดีเท่ากับสดตลอดที่กูผ่านมากูก็แทบจะไม่ได้จดที่ผ่านมากูก็จดไม่กี่เพลงกูก็จดมาแล้วกูก็จดบาร์กูจะรับจนจบบาร์แล้วมึงก็งงดิไอสัตว์อะที่มึงรับกูแปลกแปลกไม่ใช่อะไรกูคิดสดกูแรปสดละคือกูได้ยินเสียง beat เสียง beat แม่งไหลเข้ามาในสมองกูก็ไหลคำแม่งเรียงออกมาจนกู flow กู flip กู flip กูไปมากู flip แล้วกูก็ flow แล้วกูก็ flow แล้วกูก็ flip มึงไม่ต้องคิดอะไรมากแค่มึงฟังกับกูแล้วมึงก็บอกว่าโคตรเพลินแล้วมึงไม่ต้องบอกอะไรมากไอสัตว์มึงคิดดิมึงคิดอีกมึงคิดดิมึงคิดดิว่าที่กูแรปนี่มันมีผิดมั่งหรือเปล่าไอสัตว์มีคำไหนที่ไม่มีคำหมายไอเฮียมึงบอกกูมายกเว้นคำตะเกียะที่ไม่มีความหมายเพราะว่ากูพูดผิดติดหน่อยพอดีพูดเร็วๆแล้วมันก็ลิ้นปิลิ้นเปียไปหน่อยๆไอสัตว์โทษทีพอดีพี่ลิ้นอ่อนแต่คอพี่ไม่อ่อนคอพี่อะแข็งยิ่งกว่าอะไรอีก
Chan on the beat.
แต่นะเฮ้ยเช็ดเฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ย